สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองค่ะ ตัวนี้เป็นผานพรวนตาช้างนะคะ เป็นผานพรวนตาช้างรุ่น DH205B หรือผานพรวน5ใบ20 จากตราช้างนะคะ ตัวนี้เป็นผานมือสองสภาพสวยเดิมค่ะ ใส่รถแทรกเตอร์รุ่นเล็กนะคะ อย่างเช่นคูโบต้า B212427 นะคะ ใส่โซลิดขนาดเล็กนะคะ หรือว่าแทรกเตอร์ขนาด 20-30 แรงม้านะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ตัวผานนะคะเป็นผานพรวน 5 ใบใบ 20 นิ้วนะคะ น้ำหนักผานอยู่ที่ 210 กิโลกรัมนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 210 กิโลกรัมใส่แทรกเตอร์รุ่นเล็กนะคะ 20-30 แรงม้า ตัวโครงสร้างผานสวยเดิมค่ะ ตัวนี้ โครงสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยออกดามไม่มีรอยหักนะคะเนี่ยค่ะ โครงสวยเดิมค่ะ ตัวโครงสวยเดิมนะคะ สีสันเดิมๆค่ะ บัวผานเดิมๆนะคะ ใบเดิมจากโรงงานค่ะเนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับผานไถใส่รถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ ผาน5ใบ20นะคะ จากตราช้าง DH205B นะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆเดิมๆค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะ พวงนี้นะ 18,900 บาทเท่านั้นนะคะ 18,900 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวผานอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะ พวงนี้ค่ะ ขอปิ่นวัดใบให้ดูนะคะ ใบนี้น่าจะเหลือเกือบเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ใบเกือบเต็มเลยนะคะ ประมาณ 19.7 นะคะ ตัวนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ใบเกือบเต็มเลยนะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมใช้ค่ะ โครงสร้างสวยเดิม สีสันเดิม ใบเดิมใบเต็มพร้อมใช้ ราคาไม่แพงด้วยสำหรับพวงนี้ 18,900 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดมองหาอยู่สำหรับผานไถตราช้างนะคะ ผาน5ใบ20 ค่ะ DH205B นะคะ มีสินค้าเข้ามาอีกหนึ่งพวง สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ 0810462640 จะส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ แต่มีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งใหม่และมือสองก็สามารถสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ